สวัสดีค่ะ รถติดฟิล์มเสร็จแล้วนะคะ
สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงานรถ Fortuner กันนะครับ ติดตั้งฟิล์มตัว Sputtering ไทเทเนียมเป็นเบอร์ 70 นะครับ แบรนด์ไดฟิตนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้ง เป็นเบอร์ 70 นะครับ เป็นฟ้าใสนะครับ สีออกอมฟ้านะครับ สีสวยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้แบบว่า เป็นสีฟ้าตัดกับสีขาวนะครับ ก็เลยเลือกเป็นตัว Sputtering เบอร์ 70 ของไดฟิตนะครับ ตัวนี้ก็สะท้อนความร้อนออกจากภายนอกได้ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ลดอุณหภูมิ ได้ดีนะครับ เป็น ฟิล์มที่สะท้อนความร้อนได้ดีนะครับ เป็นตัว sputtering นะครับ เบอร์ 70 นะครับ เนื้อฟิล์มสวยนะครับ รถดูโดดเด่นเลยนะครับ เป็นฟ้าใสครับตัวนี้ สวยนะครับ ตัดกับสีขาวนี่เข้ากันเลยนะครับ เรามาดูด้านในกันหน่อยนะครับ ตัวนี้เบ้าสีอินฟราเรดอยู่ที่ 96 97%นะครับ แล้วก็ลดความร้อนรวมอยู่ที่ประมาณ 62%นะครับ แล้วก็ การอินฟราเรดได้สูง แล้วก็สะท้อนความร้อนได้ดีนะครับ เป็นเบอร์ 70 เป็นฟ้าใสนะครับ ตัวนี้ก็ ผมเอาไปติดงานอาคารลูกค้าบอกว่ากันร้อนดีนะครับ มีลูกค้ามา request อยากได้ฟิล์มฟ้าใสสวยๆ ตัดกับรถสีขาวนะครับ ก็เลยเลือกตัว sputtering นะครับ สีสวยมาก ติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนะครับ นึกถึงศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงโทร 0844141836 ศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับทางร้านครับผม